แอปเปิลปั่นอร่อยดีมีประโยชน์จ้า
Do ba do ba do ba do
เอาแอปเปิลเราไป ล้างให้เรียบร้อยนะ
ba do ba do ba do ba do
คะ 1 ลูกแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ
do ba do boo do
แล้วก็ตัดตัดตัดเลยค่ะ
a boo ba do ba do boo boo ba do
จากนั้นเราก็จะเริ่มปั่นกันนะ คะเอาไปใส่
a do a do ba do ba do
โถปั่นเลย ค่ะ
a do ba do ba do do do
แอปเปิล 1 ลูก แล้วก็ตามด้วย น้ำมะนาวคั้นสด 10 ml
a do ba do ba do a do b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 a do
แล้วก็น้ำเชื่อม 100 ml นะคะ
a do ba do ba do
หลังจาก นั้นเราก็ ใส่น้ำแข็ง
a do ba do ba do ba do
เต็มแก้ว 22 ออนซ์ลง ไป แล้วก็เติม
a do ba do ba do
เข้าไปอีกนิดหน่อยค่ะ
do ba do ba do
แล้วก็เริ่มปั่นกันเลยนะคะ
a do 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 a do ba do ba do a do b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 a do
ถ้าใครชอบ หวานมากหวานน้อย ก็ลอง ชิมดูนะคะ หลังจากปั่นเสร็จแล้วก็เพิ่มน้ำเชื่อม ได้ค่ะ
a do ba do ba do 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 ba do yeah.
สูตร นี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน ทำดื่มเองกันที่บ้านหรือว่าจะ
Do
ทำ ขายก็ดีนะคะ
ba do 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 ba do.
สูตรนี้ เป็นสูตรที่ทำขาย